ทุกคนเตาแก๊สอันเก่าที่บ้านยังใช้งานดีหรือเปล่าวันนี้มีไอเทมใหม่มาแนะนำนี่เลยเตาแก๊สราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทมีอยู่จริงวันนี้มารีวิวให้ดูแกะกล่องออกมาก็จะเห็นนี่เลยครับที่รองก้นหม้อแล้วตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่เขาแถมมาให้นะดีมากๆเลยนี่เลยครับดึงพลาสติกออกมาให้ดูเลยตรงนี้ใช้กับหัวแก๊สธรรมดานะครับตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองด้วยนะครับโอ้โหคุ้มมากในราคาแค่ สี่ถึงห้าร้อย อ่ะพลิกมาดูด้านล่างกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นแผ่นบาร์นะผมรับน้ำหนักได้เยอะท่อแก๊สครับนี่เลยมาประกอบให้ดูเลยใส่ขาตั้งก่อนนะครับพลิกขึ้นมาแล้วก็หมุนเข้าไปตรงนี้ก็ใช้ไขควงนิดนึงนะครับผมติดตั้งให้ครบสี่ด้านนะครับนี่แบบนี้เลยตัวนี้เขาแถมที่หมุนติดแก๊สแถมมาด้วยอันนึงอ่าแล้วก็ไปดูกันเลยเปลี่ยนจากตัวเก่าครับผมที่เป็นสังคโลกแล้วตัวนี้ก็ถอดสายออกง่ายๆนะครับเป็นเตาแก๊สหัวบ้านเราธรรมดานะแล้วเราก็ต่อสายเข้าไปเลยนะต่อแบบนี้เลยนะครับเป็นยังไงติดตั้งง่ายๆครับได้เตาแก๊สมาใช้ในราคาหลักร้อยเปิดถังแก๊สเลยครับเปิดสวิตช์แก๊สนี่ไงครับผมเปิดติดง่ายหัวที่สองก็เปิดติดครับตัวนี้ร้อนด้วยนะทดสอบต้มบักหอยดูโอ้สุดยอดเลยครับหม้อร้อนเร็วบักคักเลยพุ่นนะครับผมอีกอย่างซื้อมาแล้วอย่าลืมลอกพลาสติกสีฟ้าๆนี่ออกน้ำเด้อมันคิ้วครับโดนความร้อนแล้วเราก็มาเริ่มทอดหมูทดลองกันดูครับผมน้ำมันร้อนเร็วมากๆทอดหมูได้รวดเร็วทันใจเห็นไหมนี่เลย Kashiwa ครับผมราคา สี่ห้าร้อย ของมันต้องมีครับแบบนี้ราคาไม่แพงกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ